ครับ สวัสดีครับผม ผมตุ่นเขาค้อนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอะไรนะไอทูล่ากันนะครับผมว่า มันเป็นยังไงนะครับนี่ฮะรูมัน ผมเรียกไม่ถูกครับ แต่ว่า เห็นเขาเรียกอะไรทูล่าทูล่ากันนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับผมนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปหาปลานะครับ วันนี้มาขึ้นเขาครับพอดีฝนตกก็เลยแอบอยู่แถวๆนี้ครับก็ระหว่างที่นั่งพักครับก็เจอกับเจ้าตัวนี้ครับไม่รู้ตัวอะไรครับเนี่ยครับ นะครับ มันคือตัวอะไรครับ พอดีผมก็ไม่ทราบชื่อว่ามันคือตัวอะไรนะครับ แต่ว่า ตัวมันใหญ่ครับผม มันเกาะหลังไม่ยอมปล่อยเลยครับ นะครับ ไอตัวนี้นะครับผม เออ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีเอาออกก่อนนะครับผม ตัวมันใหญ่ๆหน่อยครับผม ตัวอย่างใหญ่เลยครับ มันกินได้หรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเอาไปปล่อยครับผม เป็นแมงอะไรอะไรทูล่าทูล่านะครับ น่าจะใช่นะครับผม แท้ครับ ตัวใหญ่ๆเลยครับผม